กลุ่มอุตสาหกรรมโรงกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ชี้แจงข้อครหาปมปล้นคนไทย ค่ากลั่นน้ำมันเพิ่มขึ้น 10 เท่า เผย ค่าการกลั่นที่หัวหน้าพรรคกล้ายกมา ไม่ใช่ค่าการกลั่นที่โรงกลั่นได้รับ และเป็นข้อมูลในช่วงโควิด-19 ระบาด ซึ่งอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าปกติมาก อีกทั้งต้นทุนการกลั่นไม่คงที่ แต่ปรับเพิ่มขึ้นตามราคาน้ำมัน โดยโรงกลั่นไม่ได้เป็นผู้กำหนดค่าการกลั่นน้ำมัน ค่าการกลั่นขึ้นอยู่กับอุปสงค์และอุปทานของน้ำมันดิบ น้ำมันสำเร็จรูป ซึ่งเป็นผลสะท้อนจากสถานการณ์ของโลกในขณะนั้น อีกทั้งค่าการกลั่นไม่ใช่กำไรของโรงกลั่น เนื่องจากโรงกลั่นมีค่าใช้จ่ายด้านต่างๆ หลายรายการที่ต้องหักออกก่อน ส่วนที่เหลือจึงเป็นกำไรก่อนหักภาษีของโรงกลั่น ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเผย สบคเลื่อนการถอดหน้ากากอนามัยในพื้นที่กรุงเทพออกไป เนื่องจากยังมีผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิด-19 บูสเตอร์เข็ม 3 ไม่มาก ถือเป็นจุดเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดผู้ติดเชื้อได้ โดยให้กทม.เร่งกระตุ้นฉีดเข็ม 3 มากขึ้น ขอประชาชนไปรับวัคซีนบูสเตอร์ให้มากขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากกต.ได้พิจารณากรณีพรรคเพื่อไทยจัดไล่หนูตีงูเห่าไม่เข้าข่ายผิดกฎหมาย แต่ทำให้เงินค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งหน้าลดลง รวมถึงยังยุติสอบคำร้อง 10 เรื่อง กรณีที่มีการร้องเรียนให้กกต.พิจารณาสั่งยุบพรรคก้าวไกล เนื่องจากตรวจสอบแล้วเห็นว่าการกระทำของสมาชิกและกรรมการบริหารพรรคยังไม่เข้าข่ายเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กองบัญชาการตำรวจนครบาลลั่นเอาจริง โดนใบสั่งไม่จ่ายค่าปรับ เจอหมายจับแน่ พบสถิติสูงสุด คนเดียวค้างจ่าย 59 ใบ เตือน หากถูกออกหมายจับในคดีอาญา จะมีผลกับการทำงานและการเดินทางออกนอกประเทศ คลังปัดฝุ่นร่างพระราชบัญญัติภาษีการได้รับประโยชน์จากการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของรัฐ หรือภาษีลาภลอย กำหนดเพดานภาษีไม่เกิน 5% ของมูลค่าที่ดินที่ปรับขึ้น สสค.เตรียมศึกษารายละเอียด หลังที่ผ่านมาร่างกฎหมายไม่ได้รับการสานต่อ ชี้ที่ดินบริเวณใกล้เคียงโครงการของรัฐปรับราคาขึ้น ควรแบ่งผลประโยชน์ให้รัฐ